สวัสดีครับ ผมเดียวจากฟิล์ม Camera Addict นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานเจ้ากล้อง Pentax นะครับ Espio นะครับ AF Zoom นะครับ มาด้วยเลนส์ระยะ 35 มิล ซูมได้ 70 มิลนะครับ Full Macro นะครับผมเป็นตัวหนึ่งที่หน้าตาเนี่ยมินิมอลมากๆเลยนะครับ Pentax เนี่ย Espio เนี่ยเป็นตระกูลที่ ใน Compact นี่ถือว่าฮิตมากๆ แล้วก็เลนส์ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผม ตัวนี้ฐานที่ใช้ก็คือฐาน CR 123A อย่างนี้นะอย่างนี้นะครับ CR 123A นะครับผมนะฮะใช้ 1 ก้อนเท่านั้นใส่เข้าไปเดี๋ยวควบบวกขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดลงไป นะครับ โอเคนะครับ ฟิล์มที่ใช้เนี่ยเป็นฟิล์มขนาด 135 ทั่วไปเลยนะครับผมนะก็วิธีการใช้ใส่ฟิล์มก็เปิดนี้ขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาเปิดฝาหลังขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับผมแล้วก็ลากข้ามผ่านไปอย่างนี้นะครับ ลากผ่านไปนิดนึงให้หางฟิล์มอยู่ประมาณนี้แล้วกดให้มันลงระนาบกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาหลัง นะครับ ปิดฝาหลังได้เลย นะครับ ถ้าขึ้นเลข1แสดงว่าเราใส่ฟิล์มถูกต้องนะ แล้วก็เปิดกล้องได้เลยปึ๊บนะครับผม แล้วก็เนี่ยซูมเข้าซูมออกได้นะครับผมเล่นเล่นใส่นะครับผมโอเคนะครับคราวนี้ มีโหมดอะไรบ้างอันดับแรกเลยนะครับ เวลาที่จะใช้งานเนี่ยให้เราแตะครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ยถ้าเกิดจุดเขียวนี่คือกล้องโฟกัสได้จุดแดงนี่คือกล้องใช้แฟลชนะครับแตะปุ๊บโฟกัสจากองค์ประกอบแล้วกดถ่าย นะครับแฟลชเฟิร์สติดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรากด1ทีนะครับเป็นรูปลูกตาเนี่ยจะเป็นการถ่ายโหมด ถ่ายคนให้ลดอาการตาแดงเพราะสมัยก่อนเนี่ยแบบว่าเวลาถ่ายเคยเห็นไหมภาพที่คนแบบลูกตาแดงหรือถ่ายสัตว์แล้วลูกตาแดงให้เราเปิดตัวนี้ก่อนนะครับแล้วถ่าย นะครับเนี่ยมันจะเบา1ทีนะครับแฟลชจะเบาอย่างนี้นะครับคราวนี้ นะครับตัวนี้เป็นเลือกโหมดนะครับถ้าเกิดเราเลือกกด1ทีเป็นรูปแฟลชขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ กล้องจะทำการใช้แฟลชตลอดเวลากดอีกทีนึงมีเครื่องหมาย ค่าแฟลชอย่างนี้ก็คือหมายความว่าไม่ใช้แฟลชนะครับถ่ายให้ดู นะครับนะฮะคราวนี้ กดอีกนะครับ ก็จะมีโหมด ไม่ใช้แฟลชกลางคืน โหมดใช้แฟลชตอนกลางคืนนะครับแล้วก็โหมด ถ่ายย้อนแสงไม่ใช้แฟลชนะครับ โหมด Shutter B นะโหมด Shutter B คือเป็นการโหมดที่เอาไว้ถ่ายไฟลากนะครับก็คือการกดค้างไว้แต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับ นะกดไฟลากค้างไว้อย่างนี้นะครับ Shutter B แบบมีโหมดไฟลากนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโหมดถ่ายวิวโหมดเนี้ยอาจจะได้ใช้กันสมมติเราไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวภูเขาเที่ยวป่าเที่ยวอะไรเงี้ยเราอยากถ่ายแบบ ภาพไกลๆให้มันสวยๆเนี่ยแล้วก็กดโหมดวิวแล้วก็กดถ่ายมันจะพยายามมันจะโฟกัสที่ Infinity แล้วมันจะทำให้ภาพแบบสวยกว่านะครับผมนะแล้วก็นี้เป็นโหมดตั้งเวลาถ่ายกดถ่ายตึ๊บ โฟกัสให้ถูกโฟกัสให้ดีแล้วกดถ่ายปุ๊บมันจะขึ้นไฟแดงๆขึ้นอย่างนี้ขึ้น นะครับไฟแดงๆอย่างเงี้ยเวลาขึ้นแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ นะก็พริบมันจะกระพริบประมาณ10 วินาทีแล้วก็จะถ่ายอย่างนี้เห็นไหมครับใช้งานได้ปกตินะแล้วก็กล้องนี้นะครับถ้าเกิดเราจะเอาฟิล์มออกก่อนโดยที่เรายังถ่ายไม่หมดม้วนนะครับให้เรากดตรงนี้ค้าง ตรงนี้ค้างนะครับกดค้างไว้ นะครับจนมันขึ้นรูป เห็นไหมขึ้นรูปฟิล์มอย่างนี้นะครับลูกศรนี้แล้วเรากดถ่ายหนึ่งที นะครับกล้องจะกรอกลับให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับ ก็เรียบร้อย นะครับผมคราวนี้เราก็เปิดฟิล์มนะครับเอาไป ส่งล้างได้เลยแต่ในกรณีที่ว่าถ้าเกิดเราถ่ายหมดม้วนนะกล้องตัวนี้นะครับถ้าเราถ่ายหมดม้วนเนี่ยนึกออกไหมครับ ถ่ายหมดม้วนเนี่ยกล้องมันจะกอกลับเองอัตโนมัติอยู่แล้วแต่ผมจะทดสอบให้ดูว่ามันใช้งานได้นะครับแต่ผมแนะนำว่า เจ้าตัวนี้ให้เรากด เมื่อเราถ่ายสมมติฟิล์มตัวนี้มัน36รูปเนี่ยอันนี้คือในกรณี24รูปพอ24รูปเนี่ยพอเราถ่ายจนมันขึ้นเลข24แสดงว่ามันถ่ายได้อีกรูปหนึ่งมันจะกอกลับ แต่ผมแนะนำว่าให้เรากอกลับเองก่อนเพื่อเป็นการถนอมกล้องนะฮะเก็ตไหมครับเรากอกลับเองก่อนเนาะโอเคเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเพราะว่ามันจะมีแกนฟิล์มอยู่นี่กล้องเวลามันถ่ายหมดมันจะถึงแล้วดึงตึกแล้วตีกลับนี่ถูกไหมดึงตึกแล้วตีกลับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้แกนฟิล์มเนี่ยเวลามันดึงแรงๆอ่ะบางทีมันอาจจะเกิดการเสียหายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องการให้เขาดึงแกนฟิล์มแรงเรายอมเสียรูปหนึ่งเพื่อถนอมกล้องก็คือกดตัวนี้ค้างไว้แล้วก็ถ่ายปึ๊บกดจนมันขึ้นรูปฟิล์มอย่างเงี้ยนะครับ ฟิล์มมันมีลูกศรแล้วกดถ่ายหนึ่งที เป็นการกอฟิล์มกับยอมเสีย1รูปแต่ถนอมกล้องให้มันอยู่ได้กับเราได้นานขึ้นก็ดีกว่าเนาะนะครับประมาณนี้เนาะนี่ก็ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับยังไงก็ ขอบคุณมากเลยนะครับ